สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มานำเสนอคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นชุด สาม ตัวของหวยลาวนะคะ รอบพิเศษวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นหวยลาววันพุธนะคะ ก็สถิติย้อนหลังก็จะมีให้นำเสนอก็คือ สาม งวด โดยการใช้สูตร สาม สูตรนะคะสำหรับคลิปนี้ ตัวแรกเราจะใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย สาม หลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย สาม ตัวที่สองนะคะ จะใช้หลักหมื่นคูณด้วย สาม บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วย บวกด้วย เก้า สูตรที่สามใช้หลักพัน บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ คูณด้วย สอง บวกกับอันนี้บวกนะคะ บวกด้วย สี่ ชุดนี้เป็นลาวพิเศษนะคะ เป็นลาวทดแทนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นรอบพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในวันพุธที่สามของเดือนนะคะ พุธทุกๆพุธที่สามของเดือน ก็คือรอบนี้ตรงวันที่สิบเจ็ด ตัวเลขแรกสูตรแรกเลยนะคะ เราก็ใช้หลักตามนี้นะ เราก็ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม หลักร้อยคือเลขหก หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดนะคะ ตามด้วยเลขสามคงที่ สามบวกกับสามได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกกับสามได้สิบสอง ตัวที่สองเราใช้หลักหมื่นคูณสาม สามคูณสามได้เก้า หลักร้อยรอบนี้คือเลขหก หลักสิบคือเลขหนึ่งนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด ตามด้วยเก้าคงที่ค่ะ เก้าบวกกับหกเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับหนึ่ง ได้หก หกบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบสามนะคะ สามบวกกับเก้าได้สิบสอง ตัวที่สามเราใช้หลักพันนะคะ รอบนี้คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สองนะคะ บวกด้วยสี่คงที่ค่ะ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกกับสอง เท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสาม สามตัวในรอบนี้ก็คือสอง สอง สาม วันที่แปดนะคะ ออกสอง สาม สองนะคะ อันนี้หัวท้าย แต่อันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อย มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองใช้หลักหมื่นก็คือเลขเก้า หลักพันคูณด้วยสามคือศูนย์คูณสามได้ศูนย์ หลักร้อยก็คือเลขสอง หลักหน่วยคือสองนะคะ ตามด้วยสาม เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้า เก้าบวกกับสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสอง ได้สิบสามนะคะ สามบวกกับสามได้หก อ่ะ ตัวเลขแรกได้หกเลยนะคะ ตัวที่สองใช้หลักหมื่นคูณสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักร้อยนะคะ หลักร้อยคือเลขสอง เลขสอง หลักสิบคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขสองนะคะ ตามด้วยเก้า คงที่นะ เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้าบวกกับสามได้เท่ากับสิบสอง สองบวกสองมีค่าเป็นสี่นะคะ สี่บวกกับเก้าเท่ากับ สิบสาม ตัวสุดท้ายเราใช้หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยรอบนี้คือเลขสอง หลักสิบคูณสอง สาม สอง เป็นหก บวกด้วยสี่คงที่นะคะ สองบวกกับหกมีค่าเท่ากับ แปด แปดบวกกับสี่ได้ สิบสอง หก สาม สอง นะคะ รอบนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาอ่ะสิบเอ็ดมิถุนา สามตัวออก หก สอง สาม อ่ะ อันนี้ใกล้เคียงนะคะ หลักร้อยตรง ต่อมานะคะ มาดูงวดวันที่สิบเอ็ด ตัวแรกใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันคือเลขเจ็ด เจ็ด สาม ได้ยี่สิบเอ็ด หลักร้อยคือเลขหก หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ บวกด้วยสามคงที่ ห้าบวกกับหนึ่งได้หก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกกับ สาม เป็นเลขแปด สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณสาม ห้า สาม ได้สิบห้า หลักร้อยคือเลขหก หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ ตามด้วยเก้า ห้าบวกหก เท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสองได้สิบสามนะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกกับเก้า ได้สิบห้า เอาเลขห้ามา สูตรที่สามใช้หลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณสอง ตามด้วยสี่ เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สามบวกกับสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกกับสี่เท่ากับสิบเอ็ด เป็นเลขแปด ห้า หนึ่ง ผลเพิ่งออกเลยนะคะ แปด ห้า หนึ่ง รอบนี้เนี่ยอันนี้ตรง มาดูงวดหน้านะคะ หลักหมื่นคือเลขเก้า หลักพันคือเลขหนึ่ง คูณสามได้สาม หลักร้อยคือเลขแปด หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะคะ บวกด้วยสามคงที่ เก้าบวกสาม เท่ากับสิบสอง สองบวกกับแปด เท่ากับ สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสาม ได้สิบสี่ เอาเลขสี่มานะคะ ตัวที่สอง ใช้หลักหมื่นคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด หลักร้อยก็คือเลขแปด อ่ะ หลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะคะ บวกด้วยเก้าคงที่ เจ็ดบวกแปด เท่ากับสิบห้า ห้า บวกกับห้า เท่ากับ สิบ สิบ บวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกกับเก้าได้เท่ากับยี่สิบ สูตรสุดท้ายใช้หลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณสอง บวกด้วยสี่ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะ เก้าบวกกับสี่ ได้เท่ากับสิบสาม ชุดนี้เนี่ยก็คือเป็นเลขสี่ศูนย์สามนะคะ มาดูจับชุดเน้นที่บนนะคะ แต่ใครจะไปล่างก็ได้ สามชุดเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันมีแค่สามตำแหน่งเนาะ ก็จะมี สี่ศูนย์ นะคะ สี่สาม แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ สามชุดเองจากตัวเลขด้านบน ชุดนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นหวยลาวรอบพิเศษ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ